สบายดีทุกคนมาพอกับสองส้นนบดลาาไต่คือเก่าเซนเก่าเ้นเคยเนาะมืนน่อวีนส้นบดลาาไตกระสีผ้ามาเบิงซาลากลางหมู่บ้านเนื้อพี่น้องซาลาซาลา,ากวนเนาะที่ส้นเผากระตู่นเอาไว้แบบเป็นซาลากลางหมู่บ้านเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นิ่นกระสีไห้ขึ้นไปเนาะเพราะว่าสิพิธี หมู่บ้านนี่เนาะทาเขาเห็ดพิธีพิทค้องเพิ่นกะสีเพื่อกะสีใหม่เนาะเป็นเงินเป็นงัวเป็นคุ้ยเนาะคือเขาตกมาให้เพื่อนเนอกทาเขาเห็ดพิธีเขาทายได้อยู่แต่ว่าขึ้นโมลายึดพี่น้องเด้อขึ้นไปนตกซาลาว่าอะไรเนาะท่านว่าเป็นคนมู่บ้านคือเอง ถ้าเพิ่นจะจะผูกเอาหัวเอาขั้วมาเสียเหตุก็จะผูกตัวนี้เนาะแล้วก็คาอยู่เสาหนิเลือกพี่น้องเสาหนีเขาคือเสาเอาไว้ผูกหัวผูกขั้วอยัางพวกเขสิมาเสียเหตุทีเด็ดข้อเนาะเดือกเสาหิตเลือกพี่น้องสู้งูาก็สิมีหมีเนาะมีเนาะเนาะดวเด่นงามเนาะแต่ว่าทุกคนภายนอกขึ้นไปบ่ได้เนาะในส่วนเดาก็ตัว จะนาพีเนาะก็ได้เข้าเข้าถ่ายได้แต่เข้ากับขึ้นไปซาลาบนโมได้เนาะเข้าเพว่าโมเมนต์เข้าเนะโมเมนต์ขวในหมู่บ้านเลยเนาะเอา่านมามาถ่ายเด้อพี่น้องมาถ่ายฝากมาถ่ายให้พี่เนาะในเบิรงในส้มเนาะว่าซาลาที่เพิ่นเม่ให้ฮี่ิเทคควงมต่คือซาลากลางหมู่บ้านน่ะเองเนาะข่าวที่ผานประกันได้ก็ชิ้ข้โทกข้อไพ่เนาะโมนี่กับโอ้ยมอยดีเนาะเสียงฝากก็ต้องใช้ไขวัดเด้อพี่น้อง ดานอกเซาที่เขาว่ม the ่วงกกล้วยที่าขาเสียหีบเนาะเสียสิพาไปดูหมูปานโดนมีประมันเนาะกรีเนี่ยเนี่ยเนาะปลูกต้นไปให้หิบขดเนาะเอาไปพอกันคิดหนาได้พี่น้องบ๊ายบาย